เอาละครับ เอาละครับ ปูยี่ปูยำนะ <laughs> เออขนาดเนี่ยกว่าจะขึ้น โอ้โห เสียงกึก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 ไม่รู้อะไรไปแล้วนั่นน่ะ ยังตีลังกาได้ โอ้โห ขนาดกึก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 ยังตีลังกาซะไม่ยั้ง ดูนายกเราซาดิสอย่างแรง ซาดิสจริง ๆ อัดไม่เลี้ยง <laughs> สองรอบ น็อกไป <laughs> อย่าอยู่จุโป้งล่ะดู <laughs> จบข่าว อ๋อแบตหมดเหรอ?